วันนี้นะก็เข้าสู่ EP ที่ 3 นะของการเอาชีวิตรอดแบบมันๆ ก็ขอบคุณครับที่ชื่นชอบคลิปที่ผ่านมาของผมนะ ก็ฝากเพื่อนๆไปรับชมและติดตามกันได้เลย ก็สวัสดีนะครับเพื่อนรักชอบเล่นเกมทุกท่านนะ ก็วันนี้มาเอาชีวิตรอดกันต่อนะ EP ที่ 3 ก็จะมาคราฟยาสลบนาโคติกกัน ก็จะไปจับแรปเตอร์นะ จะมาทำเนื้อเน่าให้ดูก่อนว่าทำยังไงให้เนื้อมันเน่าไว โอเค นี่ผมก็เอาก้อนเนื้อที่กำลังจะเน่านะ ถ้ามันกำลังจะเน่าเราก็กดแยกให้มันเป็นชิ้นเดียว แบบนี้เลย มันก็จะ ใกล้จะเน่าทั้งหมด โอเค ก็รอเวลา ให้มันเน่า มันจะเน่าแล้วล่ะ เราก็ไม่ต้องรอให้มันเน่าทีละอันเห็นปะมันก็เน่ายกก้อน เนี่ยหาก้อนที่ใกล้จะเน่าเนี่ย โอเคแล้วก็จับแยกให้มันเป็นเดี่ยวให้หมด แยกให้เป็นอันเดียวอะ โอเค ก็ระหว่างรอ ก็มาคราฟกันเลยครับลูกดอกนะ ผมพอที่จะมีเนื้อเน่าอยู่ ก็คราฟไปนาโคติก เติมไป โอเค เดี๋ยวผม ขอคราฟแส้นะ ไปคราฟแส้เพื่อไปตีเอา ซิลอ่ะ ก็คือดอกไม้อ่ะ คือใยดอกไม้อ่ะ คือผมจะเอามาทำชุดไง จะเป็นชุดกันร้อน คืออากาศมันร้อนนะ แบบนี้ เดี๋ยวผมไปหาซิลก่อน ทางไหนมีวะ เดี๋ยวทางนี้ ผมเห็นแวบๆนะ โอเค อันนี้ผมก็ต้องไปใช้มือเก็บดอกไม้เอาก่อน แม่งเก็บยากด้วย นึกว่ายากแต่ในคอมนะ ในมือถือแม่งก็เก็บยากเห็นปะ คือต้องหาเหลี่ยมดีๆอ่ะถึงจะเก็บมันได้ เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้แล้วก็ลามไปจะเป็นไง สูตรผม โหดปะ นี่ อันเนี้ยแม่งเก็บยากเห็นปะ เราก็เล็มอันนี้ก่อน เอาแต่นี้เก็บแม่งไม่ได้เลยสักอัน โอเคได้ละ ได้มา6นะ ขาดอีก4นะ แม่งเก็บยากว่ะ โอเค หาใหม่ก็ได้ ได้ละ พอละ ใช้อะไรมั่งวะ โอเคนั่งนะ ใช้นั่งใช้ไม้ ก็พอที่จะมีอยู่ ได้แล้วก็มันจะสะดวกสบายนะ มันจะได้ทั้งไฟเบอร์แล้วก็ silk แล้วก็เบอร์รี่นะเพื่อน มีไว้ก็ดี นี่เป็นไง คือ map island ไม่มีนะ มันจะมีทะเลทรายกับแร็กนาร็อก โอเค เป็นไงล่ะ หวดได้เยอะ บอกเลย เป็นไง เต็ม ได้เบอร์รี่ด้วย หนักกระเป๋าวะ คือผมจะเก็บไว้แค่เบอร์รี่ดำแล้วก็ silk แล้วก็ไฟเบอร์แค่นั้นแหละ แล้วก็หวดไป ได้เยอะได้เยอะ ก็ไม่ต้อง craft ไอ้นี่มาหรอก เคียวนะ ไม่ต้อง craft หรอก แบบนี้มีแส้ก็ใช้แส้ แต่มันค่อนข้างที่จะแตกไวก็ มันซ่อมมันหน่อย ตีตูดหมาด้วยเป็นไง โอเค หนักว่ะ หมาหนักนะ ให้มันตามเราไปแล้วกัน ก็ตามมาไอ้น้อง ก็วิ่งไป แต่นี้ก็น่าจะ ทำเสร็จแล้วล่ะ narcotic เรา ยาสลบนะ เดี๋ยวผมจะ craft ลูกดอก เอ้ย ลูกดอกก็มีแล้ว เดี๋ยวก็เป็น craft เป็นลูกดอกยาสลบเลย อาบยาสลบนะ โอเค ก็พอแล้วล่ะ ผมมีแค่ 40 กว่าดอกไง เดี๋ยวเรียน engram ก่อน ไหนวะ โอเค เจอแล้ว ก็ปฏิบัติการการ craft ได้เลย เดี๋ยวผมยังไม่ craft ชุดนะ เดี๋ยวขอไปจับ raptor ก่อน เอาสัก3ตัวนะ มีสัก3ตัวนี่คือมันจะได้ buff ทีมได้ไง ตัวที่เวลเยอะที่สุดก็จะเป็นจ่าฝูงนะ กับแบบหมาอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน หมาน่าจะกี่ตัวล่ะ 3ตัวหรือ4ตัวนี้แหละ แต่ผมขี้เกียจจับ raptor ดีกว่า นี่มันก็จะเริ่มมืดละ คือเดี๋ยวผมต้องคราฟไฟนะ ทะเลทรายนะก็ กลางคืนจะค่อนข้างหนาวนะ กลางวันก็ค่อนข้างที่จะร้อนมาก อากาศหนาวนี่เราก็จะหิวบ่อย ก็เตรียมเนื้อเตรียมอะไรไปให้พร้อม เดี๋ยวผมก็จะคราฟไฟนะ คราฟคบเพลิงนี่คือมันจะมืดละ คือกูไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย กูไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยใช่ไหม ไม่มีจริงๆ ไม่มีไม้ ไม่มีฟิน ไม่มีอะไรเลย นี่ขนาดผมฟาร์มหนังมาเยอะนะก็ ใกล้จะหมดนะ คือต้นเกมนี้จำเป็นมากนะหนังสัตว์นี่ถ้าเก็บได้ก็เก็บ คือจำเป็นจริงๆนี่ผมฟาร์มมาเยอะนะยังหมดอ่ะ นี่ผมมีมาแล้วก็พอที่จะ หาหนังได้ง่ายหน่อย โอเคเดี๋ยวผมขอไป เอาไม้ก่อนจากคราฟคบเพลิงไง คือเราต้องมีไฟนะ จะไปจับแรปเตอร์ มองไม่เห็นนะมองไม่เห็น จับกลางวันมันก็ โอ้ยอีกนานกว่าจะเช้า จับแม่งกลางคืนนี่แหละ โอเคผมเจอต้นไม้แล้ว ก็หวดไปโอ้โหแถมกระตุกนิดหน่อย โอเค ก็ขาดฟิน ก็น่าจะได้แล้วโอเคได้แล้ววะ ก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยมา ปักแทสไว้ที่บ้านนะอุ้ยอุ้ยมาว่ะ อุ้ยนี่เวลสูงอุ้ยเกือบโอเคช่วยพ่อด้วย ช่วยพ่อด้วยโอเคเป็นไงมาผมดีนะอัพ damage มา แรง คืออัพ damage มาแรงอะมา เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวนะ ตัวนี้เวลน้อย เลือดก็น้อยเดี๋ยวผมเอาพาราซออีกตัวหนึ่งไป เวลสูงแล้วก็เลือดสูง คือผมจะใช้พาราซอแทงให้ดูไง คือเราได้ไม่ต้องใช้โบล่าคล้องทีละตัว ใช้พาราซอแทงแม่งเลย จบ ก็เน้นยิงให้ไวอ่ะยิงยาสลบให้ไวไป โอเค ตอนนี้ผมก็เดินทางมา เห็นแรปเตอร์แวบๆนะอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวขออ้อมไปดูก่อนว่ามีกี่ตัวถ้ามี3ตัวก็ดี โอเค มองไม่เห็นนะ เมื่อกี้เห็นมันวิ่ง ผ่านผมไปแวบๆนี่เราก็เข้าไปเลยนี่แหละ เราก็แทงโอเคเวลสูงเลยนะ40ช่วงต้นเกมก็เวลเท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้เราก็ยิงไป ยิงไปเรียบร้อยดิ หลับ ก็พาราซอก็ หาเวลสูงๆนะ เลือดมันก็จะเยอะ เพราะผมเจอไข่มุกมาเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยเอาแส้มาเก็บ คือใช้แส้เก็บไข่มุกนี่จะได้เยอะมาก บอกเลย เนี่ยไข่มุก เดี๋ยวผมเอาเนื้อที่หมาก่อนนะเนื้อมันอยู่ที่หมานะ หลับดิหลับ มา ใช้เนื้อธรรมดาครับพอ วิวไม่สูงไงค่อนข้างที่จะตื่นไว โอเคเดี๋ยวไปเก็บไข่มุกให้ดู นี่ก็จะเป็นไข่มุกนะมันก็จะแวบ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 แบบนี้ นี่เราก็แซ่หวดไปโอเค หวดแล้วเก็บไฟเรามาด้วยไหมของแท้ เห็นปะโคตรเยอะ ทะเลทรายก็จะเจอได้ตาม คูน้ำที่มันแห้งๆแบบนี้นะ นี่ผมก็เดินมา เลาะคูน้ำมาเลยที่มันแห้งเหือด ตอนนี้ตัวผมก็หิวน้ำด้วยเดี๋ยวไปหาน้ำกินซะหน่อย นี่มีแหล่งน้ำว่ะ แล้วก็แหล่งน้ำแบบนี้นะก็ ระวังไอ้เข้ที่กระโดดงับเราอะ มันจะมีไอ้เข้ที่ งับเราคาบเราไปแดกอะ คือระวังให้ดี ผมก็เสียวๆอยู่ เหล็กก็อยากได้นะ มันมีแหละมันต้องอยู่แถวนี้แหละ เชื่อผมดิ ไปไปไป รีบไป โอเค เอาเลขทิ้งไว้ก่อน แค่นี้ละไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเว้ยมันน่าจะมีไข่มุกนะเดี๋ยวผมขอเก็บไข่มุกไปเลย คืออนาคตเราต้องใช้เยอะนะไข่มุกอะเก็บได้ก็เก็บ เราเก็บไปแล้วอะเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาใหม่มันจะเกิดขึ้นใหม่อีกนั่นไงนั่นไง มันกระโดดเข้าพาราซอผมเลยวะ โอเคผมก็เก็บไข่มุกไป นี่แหละได้เยอะ ไข่มุกมันก็จะเป็นเปล่งประกายเงาเงาวับวับ โอเค ก็ระหว่างกลางคืนนี่เดี๋ยวผมก็จะฟาร์มไข่มุกแล้วก็ ฟาร์มไม้ไปเรื่อยๆนะ ก็น่าจะเจอกันตอนเช้าอ่ะเพื่อนๆ แต่ก็ฟาร์มอยู่แถวนี้แหละไปรู้เรื่อง โอเค ตอนนี้ก็เช้าตรู่นะ ก็ได้ของมาเยอะพอสมควร เดี๋ยวผมก็จะมาคราฟ ชุดนะ เป็นชุดกันร้อน เท่ๆ แต่หมวกนี่ผมยังไม่สามารถคราฟได้นะคือมันต้องใช้คริสตัลนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปหาคริสตัลกัน คือคลิปนี้ไม่ทันเอาแค่ชุดไปก่อน อยู่ไหนวะชุดโอเค เจอแล้ว ชุดมันก็ จะหนักไปทางการใช้ซิลนะ แล้วก็หนัง นี่ หนังก็จะหมดว่ะ เห็นปะจำเป็นนะหนังอ่ะ คือต้นเกมนี่ผมย้ำหาได้ก็หานะ มันคือมันจำเป็นมาก โอเค ก็คราฟไป ก็ระหว่างรอนะ ผมก็จะคราฟ อาน แรปเตอร์ เพิ่มความอึดนะ 2 อาน คือเราไม่ต้องเสียดาย เราให้สัตว์เราอึดไว้ก่อน ต้องอึดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจุดเตาเนื้อไปก่อน โอเค ก็ ประมาณนี้ชุดได้ละ เดี๋ยวใส่ให้ดู ดูความเท่ นี่ไงหมวกคาวบอยด้วย นี่ เท่จัด เป็นไง เป็นไง เท่ อันนี้ก็ได้สมกับการอยู่ทะเลทรายหน่อย ไม่ใช่เดิน กางเกงในตัวเดียว บ้าหรือเปล่า มาครับ อานแรปเตอร์กัน นี่ อานแรปเตอร์ ก็ใครจะ ใส่อานอะไรก็พิมพ์ไปนะ พิมพ์ชื่อสัตว์ไป ในช่องค้นหา มันก็จะขึ้น อานให้นะ ไป ผมใส่2อันเลย อะไรเนี่ย ขาดอะไรอีก โอ้ย ขาดนู่นขาดนี่เนาะ โอเค 2อัน มันจะเพิ่มความอึดนะ เวลามีสัตว์มาโจมตี สัตว์เลี้ยงเราก็จะอึดขึ้น ไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องเสียดายทรัพยากร หาใหม่ได้ครับ ขาไป ผมก็ลืมมันเนี่ย เอาของมาเก็บไว้เยอะเลย ในกล่องนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยคราฟกล่องใหญ่ โอเค ป่ะ เดี๋ยวไป หาอะไรกัดเล่นหน่อย เฮ้ย หรือผมจะจับไอ้นี่เลยวะ นี่ ส่วนทรงก็จะเป็นแบบนี้ เท่ เท่ ผมจะจับไอ้นี่เลยไหม จับเลยดีกว่าวะ มันอยู่ตัวเดียวมันไม่สู้เรา เวลน้อยเลย เวลน้อยจับง่ายอยู่ ปั๊บ โอ้ย เฮ้ย ผมลืมว่ะ ลืมตั้ง passive ไง แรปเตอร์ผมใส่ซะ ไป เดี๋ยวไปหาใหม่ ไหนๆก็ บอกจะจับแล้ว เดี๋ยวก็เอาเลย มันดีด้วยนะ มันเหมือนอูฐอ่ะ มันเก็บน้ำไว้ตรงโหนกมันไง ไว้เดินทางไกลๆก็มีประโยชน์อยู่ น้องก็ฟาร์มเบอร์รี่ได้อยู่นะ โอ้ย กำลังบวกเลยวะ เดี๋ยวให้มันบวกไอ้เสร็จ หรือจะยิงเลยล่ะ ให้บวกดีกว่าเพราะมันอยู่2ตัวไงมันสู้ มันกระทืบเรานะมันอยู่2ตัวถ้ามันอยู่ตัวเดียวมันจะไม่กระทืบเรา ปฏิบัติการยิงได้ครับเวลน้อยเวลน้อยอยู่เวลไม่เยอะหรอก โอเค ต้นเกมก็เก็บเวลน้อยๆไปก่อน มันต้องเป็นขั้นนะจะไปลัดไม่ได้ อ้าวทิ้งเพื่อนอ่ะ <laughs> อีกตัวหนึ่งมันทิ้งเพื่อนมันวะ ไปไหนก็ไม่รู้ปล่อยแม่งแล้วกันเอาตัวเดียวพอละ เดี๋ยวผมจับไอ้ตัวฟาร์มหินอีกตัวแล้วกัน ดูทรงก็น่าจะเวลน้อยอีกเนี่ย เดี๋ยวผมเอาเบอร์รี่ก่อนไปยัด ใส่ตูดก่อน โอเคก็ยัดไปในตูดนะไอ้ตัวนี้มันกินเบอร์รี่นะเพื่อน ไปต่อไปก็จับไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ผมแนะนำนะอย่างง้างสุด ยิงแล้วปล่อยยิงแล้วปล่อยเลยนะอย่าไปเน้นให้โดนหัวนะเดี๋ยวน้องมันจะหุบเข้าไปในกระดอง เราทำยังไงก็ได้ให้ ยิงน้อง ไม่ให้ damage โดนเยอะ ไม่ให้เลือดยุบเยอะ ยิงกระดองมันก็ได้ยิงหัวทียิงกระดองทีก็ได้ครับ ถ้าเป็นหน้าไม้นี่คือมันมุด มุดแน่นอน หน้าไม้มันแรงเกิน จะใช้ก็เป็น ปืนนะปืนยาสลบกับธนูธรรมดาก็พอแล้ว น้องก็หลับได้เหมือนกัน โอเคเพื่อน ก็รอมันตื่น แต่ตัวนี้มันน่าจะตื่นนานว่ะ เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยว ค่อยมาต่อกันดีกว่าวะเพื่อนเนาะ ไป โอเคเพื่อนรักก่อนจบก็โชว์วิวสวยๆไปทีหนึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อน ไว้เจอกันใหม่รู้เรื่อง